เส้นใจนะคะเขาบอกแล้วว่าทุกเส้นเนี่ยถ้าเกิดเกิดขึ้นนะคะมันก็จะหยุดตรงไหนมันก็จะทายตามนั้นเลยนะคะ บางคนก็มาเถียงครูนะ อ่ะเส้นใจหยุดเนินเสานะคะเขาบอกว่าคนที่เส้นใจหยุดเนินเสาเนี่ยนะคะเนินเสาคือนิ้วนะนิ้วกลางเนี่ยนะ เขาบอกว่าคนพวกนี้รักตัวเองนะคะก็มีคนหนึ่งซื้อตำราครูไปเนาะไม่ได้เรียนหรอก นะไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนหรอกนะคะซื้อตำราครูไปแล้วก็เถียงเรื่องนี้กับครูว่าทำไมอ่ะเอ่อตำราของครูเนี่ยมันผิดหรือเปล่าทำไมอ่ะหนูก็มีเส้นใจอยู่เนินเสาแต่หนูเป็นคนไม่ได้รักตัวเองนะหนูชอบปฏิบัติธรรมนะคะหนูชอบปฏิบัติธรรมหนูไม่ได้รักตัวเองแล้วบอกว่าเอ๊ะไอ้คนที่ชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยคนรักตัวเองนะเพราะกูอ่ะไม่อยากจะตกนรกถูกไหม ถูกไหมเราไม่อยากตกนรกเราไม่อยากจะอะไรเราก็รักตัวเองแล้วเราอ่ะใส่ใจคู่ครองอ่ะสมมติว่าคนที่มีเส้นอย่างนี้นะครูขยายความให้ก็ได้ คนที่มีเส้นใจอย่างเงี้ยมันมีสองอย่างนะคะหนึ่งคือไม่สนใจคู่ครองเลยกูสนใจแต่เรื่องตัวกูเองนะเพราะกูอยากจะแบบ รักตัวเองอ่ะเอออยากให้สิ่งที่ดีสุดกับตัวเองแต่อีกสองหนึ่งคืออีกแบบหนึ่งไป ตามติดคู่ครองอ่ะแบบ กูเอาอกเอาใจจนน่ารำคาญอ่ะเพราะกูจะกลัวจะสูญเสียก็คือรักตัวเองไหม คือทำเพราะกลัวสูญเสียไม่ได้ทำเพราะว่าตัวเองคือเอาง่ายๆนะถ้าเราทำอะไรด้วยความรักของเรานะด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะคนที่รับได้มันรู้สึกเย็นนะ แต่ถ้าถ้าเราทำแล้วเราจะรู้สึกว่าไอ้คนนั้นรู้สึกว่า มึงเอาใจกูมากเกินไปหรือเปล่าหรือมึงแบบเหมือนเอาใจกูจนกูรำคาญอ่ะเข้าใจป่ะมันเหมือนคนกลัวสูญเสียนะคะมันก็เลยกลายเป็นรักตัวเองเพราะกลัวกลัวตัวเองสูญเสียเลยต้องเอาใจเขาเป็นพิเศษแต่การเอาใจนั้นอ่ะคนที่รับรู้อ่ะมันรู้สึกไง มันน่ารำคาญ มึง <laughs> มันไม่มาจากใจจริงอ่ะ <laughs> มันไม่มาจากใจจริงอ่ะเอาง่ายๆนะไม่ได้มาจากใจจริงนะคะอันนี้ก็คือการรักตัวเองนะคะรักตัวเองผู้หญิงคนนี้พวกนี้มีครอบครัวแล้วอ่ะจะต้องแบบรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาเพราะอะไรคุณอาจจะอยากครอบครองมากเกินไป พออยากครอบครองมากไปผู้ชายเขาเขา เขาไม่ชอบอ่ะ <laughs> โดนโดนครอบครองจนแบบว่ากูไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยมึงจะครอบครองเลยกูขนาดนั้นทุกพื้นที่ทุกอนูถูกไหมหรือบางทีก็อย่างนี้เลยพอผู้ชายทำผิดใจก็ไปปฏิบัติธรรมเลยหรือไปทำอะไรที่แบบกูไม่สนใจมึงเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้คนที่มีเส้นแบบนี้ที่เขาทายกันว่าคนมีเส้นแบบนี้ความรักจะไม่ค่อยรอด เพราะมันผ่อนหนักผ่อนเบายืดหยุ่นไม่เป็น นิ้วสาวก็คือนิ้วกลางถูกไหมนิ้วสาวเนี่ยมันก็ดาวโจรมันก็แนวแบบกูอยากได้อยากมีอ่ะ เออพอหยุดนิ้วสาวเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเอออะไรที่มันอยู่ที่สาวอ่ะก็คืออยากได้อยากมีอ่ะเออนะคะก็เลยบอกว่าถ้าใครมีเส้นแบบนี้อยากมีคู่ครองอ่ะถามใจตัวเองก่อน อยากมีจริงหรือเปล่าอยากมีเดี๋ยวก่อนนะอยากเป็น อยากเป็นกับอยากเป็นกับได้เป็นมันไม่เหมือนกันนะบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากมีอยากมีลูกอยากมีผัวถามใจตัวเองก่อนว่ารับผิดชอบชีวิตพวกนี้ไหวหรือยัง ไอ้อยากอย่างเดียวไม่ได้นะ